สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษาเป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนค่ะ Positive in Positive way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะควีนกับน้องเกรกรูก็จะชวนทุกคนค่ะ มาทำ Pick A Card กันนะคะขอเอาใจทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้เรามากันในหัวข้อที่ว่า
I look around me, everything is all the same.
ถึงคุณให้คนในครอบครัวของเขาฟังไหม และถ้าใช่เขาพูดว่าอย่างไรนะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หัวข้อนี้นะคะ คุณปอน request มานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยก็ขอจัดให้กับทุกๆคนเลยค่ะควีนเชื่อว่าหลายคนนะคะ ก็อาจจะอยากรู้เหมือนกันนะว่าเขาได้พูดถึงเราให้พ่อแม่ของเขาพี่น้องของเขาฟังหรือเปล่าในเรื่องของคุณนะคะ ถ้าพูดเนี่ยพูดว่าอะไรพูดดีไม่ดีวะหรือว่าแบบคลั่งรักเราไหมหรืออะไรยังไงเนี่ยวันนี้นะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไหมว่านี่คือ general reading เพราะงั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆ จนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ เรามีไพ่อยู่ทั้งหมด 3 กองให้กับทุกคนเลือกนะคะ ในวันนี้ไหนๆก็ได้เจอกับน้องโครกูที่น่ารักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะให้เลือกน้องโครกูนะคะ ที่เป็นภาพวาดของคุณพิกเลตเพนต์อีกแล้วนะคะควีนก็จะวนเวียนอยู่กับเบบี้โยดานี่แหละค่ะ เพราะว่าควีนรักน้องนะคะ ช่องนี้เป็นช่องเบบี้โยดานะคะไม่ใช่ ช่องนี้เป็นช่อง Queen H X Baby Yoda อ่ะน้องรอ น้องบอกอยากเป็นช่องของน้องคนเดียว น้องมีช่องนะคะ ชื่อว่า Everything's Baby Yoda นะคะ มีทั้งใน TikTok นะ TikTok คน follow อยู่ประมาณ 2,000 มั้งถ้าจำไม่ผิดไม่รู้ยอดลดลงมาหรือเปล่า แต่ว่า อ่ะก็ฝากไปด้วยนะคะ ก็ชื่อช่องเหมือนกับชื่อใน YouTube เลยนะคะ น้องดีใจ อ่ะ วันนี้นะคะเรามาดูภาพแรกกันเลยค่ะ ภาพแรกนะคะก็คือน้องโกรกูแอบมองนะคะ น้องโกรกูแอบมองที่แบบอยู่ในเหยือกนะคะ น้องแอบมองอยู่นะคะ นี่คือกล่องที่หนึ่งค่ะ อุ๊ยถ้าภาพไม่เห็นไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะ swap ให้ทุกคนไปเลือกแบบจุกๆด้วยเช่นกันนะคะ เอาแบบฟาดๆไปเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะคือกองที่2นะคะ Baby Yoda ถือถ้วยชานะคะ และ the last one เลยนะคะก็คือ น้องกินกบนะคะ น้องกินกบนะคะ รักกองไหนชอบกองไหนนะคะ เฮ้ยน้องไม่ได้กินกบ น้องกินไข่กบ เออ รักกองไหนชอบกองไหนนะคะ เลือกได้ค่ะควีนเชื่อว่ามีเพื่อนๆที่น่ารักได้ทำ time stamp ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ I do appreciate a lot ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ควีนกับน้องโกรกูสิ่งมีชีวิตที่น่ารักที่สุดในกาแล็กซี่ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นค่าครูให้กันและกัน และเป็นค่าใช้แรงงานเด็กค่ะ So if you are ready นะคะ เดี๋ยวเรามา find out กันเลยนะคะว่าเขาพูดถึงคุณให้คนในครอบครัวของเขาฟังไหม Let's get started ค่ะ
I see you hide yourself underneath the mountain of makeup. Plus the words that you made up won't make you any cooler than you are. But when you're with me and you're half asleep, and I can count each freckle and see all your beauty that you hide. This ain't usually how you're like. Then you said, don't you be afraid of when your life's gonna end. You should be more worried it'll never begin. So I ask, how is life in Hollywood if all your dreams came true? Then how come every time we talk you act like you're too cool? The city of angels has you entangled in a chimera of a dream. How is life in Hollywood for you? Now the tears roll down your eye, you can't hide all this loneliness inside. So you weep and cry by yourself to sleep at night. Now fear consumes your mind. What if I'm not too caught up for this life? Oh, I've never seen you act this way. So I came, booked a one-way to LA, gave up everything, paused my job and changed my name so I could prove to you, hey, hey, what you told me was true.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ใครก็ตามที่เลือก this one ค่ะ นี่คือการอ่านของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าอะไรก็คือ หัวข้อของเราวันนี้นะคะ มาดูกันแบบจุกๆเลยค่ะ เขาพูดถึงคุณให้คนในครอบครัวของเขาฟังไหมใช่ไหมก็กรูและถ้าเขาพูดเขาพูดว่าอะไรเมาส์มอยยังไง หรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะมาดูซิว่าเขาจะพรรณนาถึงความคลั่งรักของเขาที่มีต่อคุณหรือเปล่าอ่ะมาดูไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับพลังงานที่ได้รับนะคะน่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะควีนรู้สึกว่าบางคนในที่นี้นะคะกำลังอยู่ในช่วงของการง้องอนกับคนของคุณนะคะหรือว่าจะเป็น energy ที่มันมาใหม่หายคุยบ้างไม่คุยบ้างสลับสลับกันไปนะคะบางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งคุยกันได้4สัปดาห์4เดือนนะคะหรือว่า4วันนะคะ บางคนก็ชอบคนนี้มากๆเลยนะคะคุณชอบเขาคุณรู้สึกดีกับเขาแต่คุณก็สงสัยนะว่าเขารู้สึกไงกับคุณนะคะควีนรู้สึกถึง energy ของคนผิวเข้มนะคะนะผิวแทนหรือว่าผมสีแดงหรือว่าผมสีน้ำตาลนะคะค่อนข้างโดดเด่นนะอาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ค่ะมาเลยค่ะสำหรับไพ่ที่คุณได้รับเลยนะคะมีดังนี้ค่ะ Quick mention นิดนึงนะคะก่อนที่จะไปดูกันค่ะควีนมีรับดูส่วนตัวมีโค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะใครอยากปลดล็อกชีวิตนะคะอยากพลิกตัวตนนะใครอยากมีพลังงานที่ดีหรือว่าอยากได้ดวงที่เป็นของคุณโดยตรงนะคะสามารถหลังไมค์มาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ตารางนี้ค่ะนอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะเพื่อให้คุณปังปุริเย่มากขึ้นด้วยค่ะก็มาปรึกษากันได้นะคะยินดีให้ความช่วยเหลือมากๆเลยค่ะ น้องร้องทำไมเกรอเกรออย่าร้องสิเดี๋ยวก็ได้เลิกงานแล้ว <laughs> น้องหรือควีนอ่ะ this one เลยนะคะก็คือ Knight of Wands นะคะ the next card ค่ะก็คือ Four of Cups นะคะอันจะ last one นะคะก็คือ Ten of Wands ค่ะ ควีนรู้สึกนะคะว่าคนของคุณเนี่ยไม่ใช่คนที่จะพูดอะไรออกมาง่ายๆนะคะถ้าหากว่าเขาไม่ได้แน่ใจจริงๆว่าเขาจะจริงจังกับคนนี้หรือว่าเขาจะไปต่อกับคนนี้เนี่ยคนคนนี้เนี่ยจะไม่มีทางพูดหรือว่าเล่าให้ใครฟังเด็ดขาดแต่บังเอิญนะคะมันมีอยู่ช็อตหนึ่งนะคะที่เขาไปเผลอพูดมันออกมามันอาจจะเป็นเผลอพูดตอนเมานะคะหรือว่าเผลอพูดตอนที่กำลังเครียดนะคะคุณรู้สึกว่าเขาได้พูดถึงคุณให้คนในครอบครัวของเขาฟังแต่มันเป็นการพูดแบบที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดออกไปมันเป็นการพูดแบบพลั้งเผลอออกไปนะคะเหมือนแบบมัน slip up อ่ะมันแบบพูดออกไปอะไรเงี้ยนะคะโดยไม่รู้ตัวนะคะอันเกิดจากความเมาก็เป็นไปได้หรือว่าความคิดมากความคิดเยอะมาเดี๋ยวมาเช็คกันลุกให้มันลึกมากขึ้นกว่านี้นะคะควีนรู้สึกว่าคนของคุณเนี่ยเขาอ่ะค่อนข้างเป็นคนที่บ้างานนะคะแล้วก็รักการทำงานมากๆเลยนะ และครอบครัวของเขานะคะก็อยากจะให้คนของคุณนะคะ เขา settle down เขาสร้างครอบครัวนะคะซึ่งก็พูดเรื่องเนี้ยค่อนข้างบ่อยว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานเมื่อไหร่จะแบบมีแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะซึ่งแน่นอนเขาคุยกับคุณอยู่ และเขาก็แต่งกับงานอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ <laughs> เขาแต่งงานกับงานของเขาอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนกับคุณก็คือเป็นคนคุยของเขาที่เขารู้สึกเขารู้สึกสนใจรู้สึกอะไรเงี้ยค่ะคือรู้สึกว่าเขาได้มีการพูดมันออกไปเป็น feel แบบโพล่งออกมาด้วยอารมณ์ที่มันสติแตก หรือว่าด้วยอารมณ์ที่เหมือนเบื่อแล้วกับการที่พ่อแม่ต้องมากรอกหูอยู่เป็นประจำว่าเมื่อไหร่จะแต่งงาน เมื่อไหร่จะสร้างครอบครัว ก็เลยเล่าเรื่องของคุณออกไปเลยว่าเขากำลังดีลกับคุณอยู่ เพียงแต่ว่าในตอนนี้เขาอะยังไม่สามารถแต่งงานได้นะ หรือว่ายังไม่สามารถ commit ได้ เพราะว่ากำลังโฟกัสกับเรื่องของการทำงานกำลังเพลิดเพลินกับการทำงานอยู่เลยกำลังตั้งเนื้อตั้งตัวตั้งไข่อยู่เลย อะไรทำนองเนี่ยค่ะ ซึ่งพ่อแม่ของเขาหรือว่าครอบครัวของเขาเนี่ยก็มีการ acknowledge แล้วก็เลิกบ่นในเรื่องที่ว่า เมื่อไหร่จะมีแฟน <laughs> เมื่อไหร่จะแต่งงาน เพราะรู้ถึงการมีอยู่ของคุณเรียบร้อยแล้วนะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่งนะคะ ถ้าไม่ใช่ story ประมาณนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็น story ประมาณนี้ด้วยเช่นกันค่ะว่า คุณกับเขาอาจจะมีช็อตที่มีปัญหากันหรือจริงๆก็ไม่ได้มีปัญหาหรอกแต่ว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามันทำให้เขาว้าวุ่นใจนะคะ somehow นะเขารู้สึกว่าคุณเข้ามารบกวนจิตใจของเขาระดับหนึ่งเลยนะคะ ทั้งที่เขาอยากจะโฟกัสเรื่องงาน แต่ไม่รู้ทำไมหัวใจเขาถึงคิดถึงแต่คุณตลอดนะคะทำงานไม่ค่อยได้ค่ะ ก็เลยอาจจะมีปรึกษาเรื่องของคุณนะคะกับญาติของเขานะคะ หรือว่าคนที่เขาสนิทด้วย เช่น พี่ชายของเขาหรือน้องชายของเขา มีการพูดถึงหรือ mention ให้ฟังว่ากำลังดีลอยู่กับคุณนะ หรืออะไรเงี้ยกำลังดีลอยู่กับ ผู้หญิงคนนี้เป็นใครอะไรยังไงอ่ะ เขาชอบขนาดไหนอะไรเงี้ยก็ไม่ได้พูดมากหรอกนะว่าแบบชอบขนาดไหน แต่มันจะเป็นในเหมือนที่เหมือนกับว่า ก็กำลังอยู่กับคุณอยู่ทำยังไงดี หรือว่ามีคำแนะนำอะไรบ้างในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะก็จะเป็นประมาณนี้ มันจะเป็นการพูดแบบที่ถ้าไม่มีเรื่องออกมา ฉันจะไม่พูดนะ แต่ที่ฉันพูดเพราะว่าฉันแบบรำคาญแล้วเพราะแม่บ่นเยอะเกินไป หรือเฮ้ยฉันแบบอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันรอดหรือมีปัญหาอยู่แล้วอยากจะเคลียร์แต่ไม่รู้จะเข้าหาผู้หญิงยังไง หรือไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเข้าหาคุณยังไงอะไรเงี้ยก็เลยต้องปรึกษาคนในครอบครัวอะไรเงี้ยเพศชายอะไรอย่างนี้นะคะ ที่ค่อนข้างโดดเด่นค่ะ นั่นก็คือสิ่งที่ควีนสัมผัสได้นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ และถ้าหากว่าคุณอยากจะรู้นะคะว่าเขาพูดถึงคุณให้คนในครอบครัวของเขาฟังไหมและถ้าพูดว่ายังไงเกิดอะไรขึ้นเมาให้เพื่อนฟังหรือเปล่า คุณสำคัญสำหรับเขาขนาดไหนเขาคิดยังไงคุณเขาชอบคุณไหมโอกาส ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะคะ ถามควีนได้นะคะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษาเป็นการส่วนตัวกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ รวมไปจนถึงการเปลี่ยนเบอร์ หรือแม้กระทั่งการโค้ชให้สมหวังกับ twin flame ของคุณ หรือว่าสมหวังในความรักด้วยนั่นเองนะคะหวังว่าทุกคนค่ะจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้ใช่ไหมก็คือ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day have a great day ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye. สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่2นะคะ ใครก็ตามที่เลือกน้องโกรกูที่ ถือชานะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าอะไรก็คือหัวข้อของเราวันนี้นะคะ มาดูกันแบบจุกๆเลยค่ะ เขาพูดถึงคุณให้คนในครอบครัวของเขาฟังไหมใช่ไหมกรูและถ้าเขาพูดเขาพูดว่าอะไรเมาส์มอยยังไงหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะมาดูซิว่าเขาจะพรรณนาถึงความคลั่งรักของเขาที่มีต่อคุณหรือเปล่าอ่ะมาดูไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ สำหรับไพ่ที่ได้รับเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ Channel Energy มาได้นะคุณรู้สึกว่า ทั้งคุณและเขาต่างคลั่งรักกันและกันมากๆค่ะ แต่ความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนกันไปก่อนเนาะเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนนะคะ แล้วก็อาจจะ เป็นคนที่เพื่อนแนะนำให้รู้จักหรืออะไรทำนองเนี่ยค่ะนะคะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ มีความเป็น soulmate ในนี้ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะคะ ทีนี้ควีนรู้สึกถึง energy ของคนที่เกี่ยวข้องกับ 6996 นะคะ อาจจะเป็นคุณที่มีเลขนี้ในเบอร์โทรศัพท์ หรือเขามีเลขนี้ในเบอร์ โทรศัพท์ เบอร์เลขที่บ้านหรือว่า ทะเบียนรถอะไรเงี้ย whatever นะคะ แล้วควีนก็รู้สึกถึง energy ของเลข 2 นะคะ 22 24 42 อะไรเงี้ยค่ะ คือสิ่งที่ค่อนข้างโดดเด่นด้วยเช่นกันค่ะ However เรามาดูกันเลยนะคะว่าไพ่คืออะไรค่ะ Quick mention นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันค่ะควีนมีรับดูส่วนตัวมีโค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะ ใครอยากปลดล็อกชีวิตนะคะ อยากพลิกตัวตนนะ ใครอยากมีพลังงานที่ดีหรือว่าอยากได้ดวงที่เป็นของคุณโดยตรงนะคะ สามารถหลังไมค์มาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ตารางนี้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ เพื่อให้คุณปังปุริเย่มากขึ้นด้วยค่ะ ก็มาปรึกษากันได้นะคะ ยินดีให้ความช่วยเหลือมากๆเลยค่ะ The first one นะคะก็คือ this one น้องใช้ Force นะคะ รู้งานค่ะ The Tower นะคะ The next card ค่ะก็คือ Two of ใช่สิค่ะ and the last one นะคะก็คือ Three of Coins นะคะ obviously นะคะว่าคนของคุณเนี่ยได้มีการพูดถึงคุณให้เพื่อนของเขาฟังอย่างชัดเจน และครอบครัวด้วยนะคะ พูดถึงคุณให้เพื่อนเขาฟังก่อนเพื่อนสนิทของเขาแล้วก็เล่าให้คนในครอบครัวฟังนะคะคือรู้สึกว่าเขาตั้งใจที่จะเล่านะแต่ว่าในช็อตที่เขาเล่าให้ครอบครัวของเขาฟังอะค่ะมันเป็นช็อตที่ คนในครอบครัวไม่คิดว่าเขาจะเล่าให้ฟังแต่เขาพูดถึงในทิศทางที่ดีนะคะเขาบอกว่าคนคนนี้ เป็นการเจอกันแบบบังเอิญหรืออย่างถ้าเพื่อนแนะนำเนาะก็คือแบบมีเพื่อนแนะนำให้รู้จักคนนี้อะไรเงี้ยซึ่งเขาก็บอกว่า เขาคุยกับเราแล้วเขาอยู่กับเราแล้วเนี่ยเขามีความสุขและเขารู้สึกว่ามันคือความรัก เขารู้สึกว่าคุณคือรักแท้ของเขาคุณคือความรักของเขาเขารู้สึกว่า คุณและเขามีความเชื่อมโยงกันอย่างแท้จริงแบบมันมีบอนที่ผูกพันกันนะคะอาจจะเป็นบอนที่ผูกพันกันในลักษณะของทางจิตวิญญาณถ้าเขาเชื่อเรื่องของแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์การมูนะคะหรือว่าเรื่องของการดูดวงเนี่ยเขาก็บอกกับครอบครัวของเขาว่าเนี่ยแหละเป็นเนื้อคู่ของเขาเป็น soulmate ของเขาเป็นคนที่เขาตามหาแต่ถ้าหากว่าเขาอ่ะไม่ได้เชื่อในเรื่องพวกนี้เขาอ่ะรู้สึกว่า คุณเป็นคนที่เขารู้สึกคุ้นเคยและ เป็นคนที่เขารอคอยมาโดยตลอดนะคะคนคนนี้ค่ะเป็นคนที่มีคนเข้าหาค่อนข้างเยอะด้วยแต่ว่าในบรรดาคนที่เขาคุยด้วยหรือเข้าหาค่ะมันเป็นคุณที่พิชิตใจเขาได้นะคะและเขาก็รู้สึกว่าเขาสนใจคุณมากๆนะคะเขาอยากจะ get to know you more เขาอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันดีขึ้นนะคะมันไปต่อได้นะคะและควีนก็รู้สึกว่าเขาบอกกับคนในครอบครัวของเขาว่าคุณเป็นเหมือนเพื่อนที่ดีของเขาเป็นแบบ best friend แล้วก็เป็น lover ที่ดีสำหรับเขาด้วยนะคะเป็นคนที่ให้คำปรึกษาได้ดีเป็นคนที่ให้กำลังใจได้ดีเป็นคนที่คอย cheer up เขาแล้วก็เป็นพลังงานบวกให้แก่เขานะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นพื้นที่ความสบายใจให้แก่เขาซึ่งเขาได้บอกสิ่งนี้กับครอบครัวของเขานะคะเขาดูคลั่งรักคุณมากๆแล้วก็ดูชื่นชอบคุณมากๆเลยนะคะเขาดูแบบประทับใจในตัวคุณมากๆเลยนะ ดูชอบดูสนใจดูแบบ อยากจะแนะนำคุณ introduce คุณให้ครอบครัวของเขาได้รู้จักคุณตัวเป็นๆเขาเชื่อว่าถ้าครอบครัวของเขาได้รู้จักคุณจะต้องตกหลุมรักคุณเหมือนที่เขาเองอ่ะก็ตกหลุมรักคุณด้วยเหมือนกันนะคะเพราะเขารู้สึกว่า คุณเป็นคนที่ amazing มากๆและ ขณะที่เล่าอยู่ขณะนี้เนี่ยเขาก็รู้สึกแบบยิ้มแก้มปริจนพ่อแม่แซวนะคะเขาน่าจะโตมาในครอบครัวที่อบอุ่นอะไรเงี้ยแบบเปิดใจคุยกันอย่างเงี้ยก็คือเหมือนพ่อแม่เขาก็รู้เลยว่าแบบเขาชอบคุณมากๆนะคะน่ารักมากๆขนาดนี้นะคะได้เข้าบ้านเขาเมื่อไหร่เนี่ยมาเล่าให้คุณฟังด้วยนะคะ energy ดีมากๆเลยนะคลั่งรักคุณขนาดนี้ต้องได้เป็นแฟนแล้วไหมล่ะ และถ้าหากว่าคุณอยากจะรู้นะคะว่าเขาพูดถึงคุณให้คนในครอบครัวของเขาฟังไหมและถ้าพูดว่ายังไงเกิดอะไรขึ้นเมาให้เพื่อนฟังหรือเปล่า คุณสำคัญสำหรับเขาขนาดไหนเขาคิดยังไงคุณเขาชอบคุณไหมโอกาส ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะคะ ถามควีนได้นะคะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษาเป็นการส่วนตัวกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ รวมไปจนถึงการเปลี่ยนเบอร์หรือแม้กระทั่งการโค้ชให้สมหวังกับ twin flame ของคุณ หรือว่าสมหวังในความรักด้วยนั่นเองนะคะหวังว่าทุกคนค่ะจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้ใช่ไหมก็คือ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day have a great day ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ ใครก็ตามที่เรียกน้องเครือกูกินไข่กบค่ะ นี่คือการอ่านของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าอะไรก็คือ หัวข้อของเราวันนี้นะคะ มาดูกันแบบจุกๆเลยค่ะ เขาพูดถึงคุณให้คนในครอบครัวของเขาฟังไหมใช่ไหมก็กรูและถ้าเขาพูดเขาพูดว่าอะไรเมาส์มอยยังไง หรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะมาดูซิว่าเขาจะพรรณนาถึงความคลั่งรักของเขาที่มีต่อคุณหรือเปล่าอ่ะมาดูไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับ energy ที่ได้รับนะคะควีนขออนุญาต channel พลังงานนะคะควีนรู้สึกถึง energy ของคนที่ฉลาดนะอาจจะเป็นคุณและเป็นเขานะคะ คนที่เกี่ยวข้องกับอาชีพครูบาอาจารย์นะคะ instructor นะคะนักเขียน writer นะจ๊ะหรือคุณอาจจะมีความฝันในการเป็นนักเขียนนะคะ เป็นไปได้ค่ะ และเป็นความสัมพันธ์ที่บางคนเนี่ยอาจจะเจอกันบนโลกออนไลน์ แล้วก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนด้วยนะคะ นั่นคือสิ่งที่ค่อนข้างโดดเด่น มี energy ของชาวต่างชาติเกิดขึ้นตรงนี้ด้วยนะคะสวิตเซอร์แลนด์สวีเดนนะคะ ออสเตรเลีย อังกฤษคือสิ่งที่เด่นมากๆ แต่มันอาจจะมีชาติอื่นด้วยก็ได้นะคะ ที่ควีนไม่ได้พูดมันออกมา แต่ whatever ค่ะ มันมีความเป็นต่างชาติอยู่ในนี้ มันมีความยังไม่ได้เจอกัน หรือว่ามันมีความที่แบบคุยกันมานาน นานนานไม่พัฒนาสักทีหนึ่งเหนื่อยแล้วอะไรอย่างนี้นะคะควีนรู้สึกว่าเขาเป็นคนค่อนข้างมีอีโก้แล้วก็ปากแข็งมากๆ และคุณเองก็มีอีโก้ด้วยเหมือนกันนะคะ คือสิ่งที่ควีนสัมผัสได้ เราทุกคนมีอีโก้เว้ยแต่อยู่ที่ว่าใครมีอีโก้มากน้อยกว่ากันแค่นั้นแหละมาดูกันเลยว่าไพ่ได้อะไรบ้างนะคะ Quick mention นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันค่ะควีนมีรับดูส่วนตัวมีโค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะ ใครอยากปลดล็อกชีวิตนะคะ อยากพลิกตัวตนนะ ใครอยากมีพลังงานที่ดีหรือว่าอยากได้ดวงที่เป็นของคุณโดยตรงนะคะ สามารถหลังไมค์มาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ เพื่อให้คุณปังปุริเย่มากขึ้นด้วยค่ะ ก็มาปรึกษากันได้นะคะ ยินดีให้ความช่วยเหลือมากๆเลยค่ะ The first one นะคะก็คือ this one ค่ะ Queen of Swords ค่ะ The next card นะคะก็คือ Seven of Coins นะคะ and the next one เลยนะคะก็คือ The Hangman ค่ะ ยังนะคะคนคนนี้ยังไม่ได้พูดเรื่องของคุณให้คนในครอบครัวของเขาฟังนะคะ แต่มันก็มีเคสแบบนี้ด้วยเหมือนกัน มันมีเคสแบบนี้ว่า เขาเคยปรึกษาเรื่องของคุณกับคนที่เขาสนิทด้วยอาจจะเป็นพี่ชายของเขาหรือน้องชายของเขาหรือพี่สาวหรืออะไรเงี้ย หรือแม่ของเขาคนที่ดูแบบดูเป็นผู้ใหญ่กว่าเขาอะไรเงี้ยที่อยู่ในครอบครัวเคยมีปรึกษาอยู่ แต่ว่าไม่ได้พูดว่าเป็นเรื่องของเขา มันจะเป็นในทิศทางที่เหมือนกับแบบ ไป mention ว่าเป็นเรื่องของคนอื่นอะไรเงี้ย หรือเขาอะ ไม่ได้ใช้ word exactly ว่าเป็นคนคุย แต่เขาใช้ word ว่าแบบมีปัญหากับเพื่อนอะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือยังไม่ได้บอกว่าคุณคืออยู่ในสถานะไหน มันเป็นประมาณนี้ได้ด้วยเช่นกัน แต่ถ้า overall ตรงนี้จากที่ควีนรู้สึกได้ค่ะควีนรู้สึกว่าเขาปากแข็งปากหนักปากไม่ตรงกับใจและเอาแต่ใจมากๆ และเขาเป็นคนชอบเอาชนะ และเขาอะยังไม่พูดเรื่องของคุณให้คนในครอบครัวของเขาฟัง เพราะเขารู้สึกว่า ถ้าคุณและเขายังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะ เขารู้สึกว่าเรายังไม่เคยเจอกันมาเลย นะคะ เขารู้สึกว่า คุณและเขายังไม่เคยเจอกันเลยอะไรเงี้ย มันต้องเจอกันก่อนสิถึงจะรู้ว่าความสัมพันธ์จะไปขนาดไหนอะไรอย่างนี้นะ หรือเขารู้สึกว่าเขายังไม่จำเป็นที่จะต้องบอกใครในเรื่องของคุณ เพราะไม่รู้ว่าทิศทางความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันจะจบลงแบบไหน ไพ่ขึ้นว่าเขาค่อนข้างเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง แล้วก็ชอบเก็บความลับไว้กับตัวเอง เขารู้สึกว่าการที่เขาพูดมันออกไปอ่ะ มันจะเป็นเหมือนเป็นการ spoil ชีวิตหรืออะไรอย่างหนึ่ง แล้วมันจะทำให้ things more difficult or more challenging, so like keeping silent is better for him. คือการที่เขาแบบเงียบๆแบบเนี้ยดีที่สุดแหละ เพราะถ้าพูดมันออกไปอาจจะทำให้เรื่องมันยุ่งยากขึ้น หรือว่าเดี๋ยวมีคนมาคิดร้ายมี evil eye ใส่ความสัมพันธ์ตรงนี้มาแบบ อ๋อไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยเลยไม่พูดถึง แต่หลักๆก็คือค่อนข้างเป็นคนปากหนัก แล้วก็ เป็นคนที่ไม่พร้อมที่จะพูดมันออกไปในตอนนี้ใช้คำนี้ดีกว่า คือมันถึงเวลามันคงจะพูดออกไปเองแหละ ว่าเขาดีกว่าใครอยู่ คนนี้เป็นใครมาจากไหนอะไรเงี้ยแต่ยังไม่ใช่ในตอนนี้ เพราะว่าในตอนเนี้ยเขา prefer ที่จะให้มันเป็นแบบนี้ไปก่อน และเขาก็ไม่รู้ว่าอนาคตของคุณและเขามันจะไปจบลงที่ตรงไหนด้วยไงก็แบบอยากรู้เหมือนกันมันจะจบลงที่ตรงไหน เกิดพูดไปก่อนว่าชอบคนนี้มากๆ แล้วอยู่ๆความสัมพันธ์มันพังลงก็กลายเป็นแบบเดี๋ยวหน้าเสียอีกเขาเป็นคนแบบกลัวการเสียฟอร์มมากๆด้วยนะคะ และอีกอย่างเขาก็ดูแบบไม่พร้อมที่จะพูด อาจจะเลือกที่จะรอให้เจอกันตัวเป็นๆก่อน ดูว่าเคมีตรงกันไหมหรือถ้าเคยเจอกันแล้วเขารู้สึกว่ามันควร take time มากกว่านี้อะไรอย่างนี้นะคะ เป็นประมาณนี้นะ ไม่ต้องนอยไม่ต้องเครียดค่ะ ถึงเวลาถ้าเขาแบบเลือกเราแล้วจริง ๆ ยังไงเขาก็ต้องพูดเขาต้องเปิดตัวอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยค่ะ และถ้าหากว่าคุณอยากจะรู้นะคะว่าเขาพูดถึงคุณให้คนในครอบครัวของเขาฟังไหมและถ้าพูดว่ายังไงเกิดอะไรขึ้นเมาให้เพื่อนฟังหรือเปล่า คุณสำคัญสำหรับเขาขนาดไหนเขาคิดยังไงคุณเขาชอบคุณไหมโอกาส ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะคะ ถามควีนได้นะคะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษาเป็นการส่วนตัวกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ รวมไปจนถึงการเปลี่ยนเบอร์หรือแม้กระทั่งการโค้ชให้สมหวังกับ twin flame ของคุณ หรือว่าสมหวังในความรักด้วยนั่นเองนะคะหวังว่าทุกคนค่ะจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้ใช่ไหมก็คือ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day have a great day ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye.